เล็ดหน้านี่
ครับกราบสวัสดีครับรายการตามรอยอาชีพเกษตรกรรมนะครับวันนี้ ตามรอยมาพบอาชีพ ปลูกพริกนะครับ ของพี่ปาบ วันนี้ราคาไหนพี่ปาบ
สิบบาท
สิบบาทถึงให้คนเก็บกี่บาทอะพี่
หกบาท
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 เจ้าของด้วนเลือดสี่บาท
เลือดสี่บาท
ไอ้ยะ นี่ครับ นายเอ็นดูพี่น้องเออ โง่ปลูกพริก ในหลุมน้ำปากพนังนะครับก็ตอนนี้ก็ ประสบปัญหาโควิดกันแล้วก็ราคาพริกก็ถูกกันจะไหมพี่บับ
โตกระปะพริกโตก
อืม
ตำตาแก้ว
อืม
ตำตาแก้วกัน
อืมซึ่งทีนี้ทีนี้เอ็นว่ามีแม่ค้าปฏิเสธไม่เอาก็มีใช่ไหมครับ
ไม่เอาก็มีสั่งหยุดก็มี
อืม สั่งหยุดก็มีอืมซึ่งทีนี้ถ้าว่าคิดต้นทุน
ค่ะ
ในการที่เราลงทุนเนี่ย ไม่ทราบว่า ได้ได้มั้งอ่ะ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยแต่
ไม่ได้เลยรุดทุนก็ไม่รุด
แต่ว่าจำเป็นต้องบ่ทำไปแล้วนะอืม
จำเป็นต้องตั้มพอตั้มไปแล้ว
ครับอืมอืมอืม
อันไหน ไม่เที่ยวไปไหน
เออเขาเรียกว่าอะไรนะไม่เป้าก็กว้าง
ไม่เป่ากับวัง
<laughs> ไม่เป้าก็กว้างนะเออในดูเกิน นะครับอันนี้ก็อยากจะควักถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับถ้าชมรายการตามรอยอาชีพเกษตรกรรมก็โดยเฉพาะฐานพาณิชย์จังหวัด อ่าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับก็ ช่วยดูแล ปัญหาของพี่น้องด้วยนะครับ ซึ่งปกติเนี่ย
เกิน
ตาโลตาโลสามสี่สิบเนี่ยใครไม่ก่อยโทรหาผมอะ แต่ตาโลเรือโลแปดบาทจะโทรหาผม
ตัวเลย
อ่า ว่าน้องจูเนอร์ช่วยที่ลาว
ช่วยที่แล้ว
ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปสัมผัสไอ้คนเก็บพริกนิดนึง
คนคนเก็บคนเก็บ
อ่าเดี๋ยวก็สัมผัสลูกสาวนี่เออ
ปฏิปาบุญลูก
ไปที่ปะบุญ อืมนี่นี่เด็กวันนี้โรงเรียนปิดนะครับพี่น้องครับเออมาเก็บพริกอืม เก็บได้วันกิโลอะลูก ฮะลูกเก็บได้วันกิโลอะ ลูกเก็บได้วันกิโลอะ
สามสิบแปดโล
สามสิบแปดโล อืมเก่งนะ อืม นี่ส่วนพริกนะครับไอ้กี่รายพี่บาปตรงนี้
ไรนึงจริง
รายเดียวรายเดียวนี่ได้กี่สักตันได้ไหมพี่ ประมาณเจ็ดร้อยโล
ประมาณ สามร้อยว่าโลที่ว่า
สามร้อยว่าโลนะ
โลปังเลย
สวยนี่ถือถือว่าสวยเลยนะ เดี๋ยวสัมผัสปลาบูนิดต่อเดี๋ยว อืม แน่เบิ้ลไปแน่เบิ้ล บนกี่กลาด
เป็นคือกลาดแม่งป่ะ
อ่ะเดี๋ยวสัมผัสปะบุญนิด
ไปอยู่เรา
ปะบุญเก็บเลยปะบุญเก็บเลย
เออนี่เก็บอยู่นี่
อืม นี่นี่นี่ นี่คือปะบุญนะครับปะบุญนี่เก็บดีปลีเป็นอาชีพไหมปะบุญ
อ่าเป็นอาชีพนี่เราไม่ตอดหมวกว่าง
เออตอดมวกเออไม่ช่วยเลยเรา
ไม่ช่วยได้แล้วเออ
เออ นี่นี่นี่
เดี๋ยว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 นางไอ้จัดก่อน
เออเอาไอ้ช่วยเดี๋ยวผม นี่ตอนนี้เดี๋ยวถ่ายลง YouTube
ตัดใจลอยได้คุณได้ก้าวตัวตัดที่ไอ้เปรตไปสิ
นะ อืม เพื่อ เออเนี่ยก็คือตัวทัดเลยแหละ
อ่าอ่า
อืม นะถึงปะบุญได้ได้วันหนึ่งกิโลปะบุญเก็บได้นะ
อ่า อ่ามันเร็วแต่ดีปลียี่ทริปมั่งตามทริปมั่งไม่แน่นอนนะ
ถึงถึงวันนี้ปะบุญได้กาจ้างกี่บาท
ตั้งยี่สิบโลก็ได้ร้อยยี่สิบเลย
ยี่สิบโลโลหกบาทเลยเหรอ
นั่นนะ
ถึงเจ้าของด้วนได้สี่บาท
สี่บาท
เฮ้ยยะ ถึงแสดงคนเก็บได้มากว่า
คนเก็บได้มากว่า
อ๋อนั่นเนาะ อันนี้วิธีเก็บวิธีเก็บ
ใช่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 
โอ้เก็บเร็วนะ
เนี่ยวิธีเก็บ
อืมนี่ดอกใหญ่แบบนี้แต่มันได้น้ำหนักเลยนะ
ดอกไง น้ำหนักเลยได้น้ำหนักไอ้นี่มันหนักดีมันแก่ดีนี่
อืม กว่าจะเป็นดอกใหญ่แบบนี้
เออ ตามกัน
ใช้เวลากี่เดือนนะครับนี่
ว่าไงได้เก็บเหรอ
ครับ
ก็ตามเดือนว่าตามเดือนครึ่งโล
สามเดือนครึ่งนะ
โลกแล้วมัน
สามเดือนครึ่งครับพี่น้องครับว่างอีใดเก็บ
อ่า บอกเก็บเดี๋ยวนี้มังแหละ
อืมอืมอืม
ไอ้เดี๋ยวมั่งแต่พี่น้องเออ
เดือดร้อนกันใหญ่โต
เดือดร้อนในโจ้เลย
อืม
ไม่ไกลได้อ้วนงั้นไม่ได้โลหมูนี่ตั้งแกไปอันมึงแกมา
นั่นนะนั่นเนาะ ถึงที่นี่ป้าบุญลองไปเก็บทุกวันไหม
ถ้าก็จ้างไปทุกวัน
ไปทุกวันนะ
ใช่
ถึงวันนี้ว่ามีแม่ค้าก็ปฏิเสธไม่เอากัน
ใช่
ไม่ถึงว่าไม่เดี๋ยวไปส่งไหน
ไม่ได้ตรงไหน
อ๋อเต็มเลยนะ
มันเต็ม ใช่ตั้งเอาไปกะก็เสือก็ไม่ให้เบียร์
ก็แม่เบียร์ถึงนี้เขาจ่ายสดไปอ่ะ
ไอ้นี่แต่ก็ไปตรงนี้หลังเจ้าก็จ่ายรถหลังเจ้าก็กระเส้นนั้นก็เสือ
ถึงป้าบุญเนี่ยเก็บทุกวันเนี่ย
ไอ้นี่ก็จ่ายรถก็จ่ายรถทุกวันเราว่าจ่ายเราจ่ายกับข้าวทุกวัน
จ่ายสดเลยอ๋อไม่ถึงว่า อ๋อตรงนั้นกินกินกินทุกวัน
ต้องซื้อกินกินอยู่ไหนอันเลยเนาะ
ไม่ถึงว่าพอขายให้ไม่ให้ไม่เกี่ยวแต่ว่าเราเก็บเนี่ยได้จากเจ้าของสวน
ไม่เกี่ยวแต่เราต้องได้ จ่าย
อ๋อได้ยี่สิบโลก็คูณไป
อันนะ
อ๋อกับกับปกติปลาบุญได้สูงสุด
ก็ได้ตีได้กับข้าว อาทิตย์
วันละห้าสิบโล
จ่าย
ห้าสิบโลได้โลหกบาท
ก็ได้สามร้อย
หกบาทก็วันสามร้อย
จ้ะ
จ่ายหมดไหมครับ
ก็ไม่หมดแต่เนี้ยไปบันอื่นแล้ววันที่ไม่ได้เก็บแล้วเลย
อืม อืมอืม
อะไรเนี่ยประหยัดอย่างแรกเลยในปีนี้
อ๋อประหยัดนะ
<laughs> จ้ะ
อยากจะควักถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะไรมั้ง
อันนี้ให้ช่วยแบบนี้ให้ช่วยก็ขึ้นขึ้นเลยซึ่งเราก็ได้แป้งแล้วเลยเก็บมัน
เอาอันนะ
อันนี้
อืม
เราก็ได้เลือไปแล้วเลย
อืม
ตั้งว่าตั้งว่าก็เจอโลสามสิบมัน
ครับ
เราก็ได้แปดบาทสิบบาท
อืมไม่ถึงอ่ะถ้าโลสามสิบเนี่ยขาขาเก็บก็ขึ้น
สิบบาท
อ๋อสิบบาทถ้าว่าได้สามสิบโลก็สามร้อย
จ้ะ ได้
อืม อืมอืมอืม
เนี่ยเก็บตั้มอยู่ป่านนี้แหละพี่น้องเออ
ครับครับครับ ครับก
ไม่รู้จะไม่ได้ไงนะ
็สำหรับวันนี้ก็รายการตามรอยก็คงขอขอบคุณอ่าพี่ภาพแล้วก็เจ้าของสวนเอ่อแล้วก็ปีปีบุญนะในฐานะคนเก็บ
จ้า จ้าจ้า อันนะ อ่าคุณเก็บจ้า
ครับก็ก็อยากจะว่ากันได้ถึงพาณิชย์จังหวัดที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมั่ง
จ้าแล้วก็สวยเลือแบบนี้ไอ้ราคาดีๆแต่
ช่วย
ดีเปลี่ยน
อ๋อครับ
ปลีกัน
ครับครับ
เมื่อไม่ไม่ลด คนนั้น
อืมอืม
ลงทุนเป็นหมื่นออกมาได้สองพันสามพันแต่แล้วนี่
อืม
ขาดทุนต่อได้มั่งกันเลย
ครับ มีคนมาเริ่มมาเก็บแล้วนะครับ
อันนั้น
อืม
ดูแล้วก็กลางลมมากๆ
อืมไม่ผมไปไปใต้ไร่เองแล้วแต่ว่าอันนี้
อ๋อ
มาพบพอดี
เก็บไปทำมันวันนี้ตกลาวตึงเดียว สี่สิบหกสิบเนาะ อ่า เออไม่ไหวนี่มันเลยว่าจะกู้คลองจังเลยว่ามันได้ไป
ครับสำหรับสำหรับวันนี้รายการตามรอยอาชีพเกษตรกรรมก็คงขอขอบคุณป้าบุญ
จ้า จ้า จ้าจ้าจ้า
อ่าแล้วก็เจ้าของสวนเป็นอย่างมากครับขอบคุณมากสวัสดีครับ
จ้าจ้าจ้าอ่าอันนี้ ว่าก็ไป